ไม่น่าเชื่อ กบสุวนันท์อยู่ในวงการมา สามสิบ ปีเต่ไม่เคยเล่นคู่พระเอกคนนี้เลย เป็นนางเอกขวัญใจแฟนคลับตลอดกาลค่ะ สำหรับกบสุวนันท์ ที่เธอนั้นเล่นละครและอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว ผมยังผ่านการแสดงละครมาทุกรูปแบบบอกเลยว่าฝีมือขั้นเทพจริงๆค่ะ แต่เห็นแบบนี้กบสุวนันท์ได้เผยว่าตัวเองนั้นยังไม่เคยเล่นละครคู่กับแซมยุรนันท์ พระเอกตลอดกาลขวัญใจพ่อยกแม่ยกซึ่งในรายการ The Golden Song สี่ เซมได้เผยว่าตัวเองนั้นอยากร่วมงานกับนักแสดงรุ่นน้องเป็นอย่างมาก ทางด้านของสาวกบ ยิ้มพร้อมแย้มยินดีร่วมงานและเป็นแฟนคลับของนักแสดงรุ่นพี่มานานแล้ว เอาเป็นว่าแฟนๆต่างพากันลุ้นเร็วเข้าว่าเมื่อไหร่ทั้งคู่นั้นจะมีข่าวดีและเห็นการแสดงของทั้งสองคน